อ้าวสวัสดีค่ะคุณแม่ เอาลูกรัก ในที่สุดเราก็ได้เจอกันสักทีนะ ลูกรักของแม่ หนูน่าจะชื่อว่าเรเชล และหนูน่าจะเต็มไปด้วยเงินทองมากมาย ลาลิลูช่วยดูแลหน่อย ได้เลย ถ้าน่าโตแล้วได้เวลาใส่ชุดสวยๆแล้วล่ะ นี่ไง โอเคเรียบร้อย ตัดเลยเนาะ จากนั้นก็เย็บ ว้าวได้กางเกงมาแล้วลองใส่ดู อันไหนดีอะ เอออันนี้เหรอ ใช่แล้ว อ่ะลองใส่ดู แล้วก็ใส่แว่นตา เรเชลสวยจังเลย เรเชลกับเพื่อนมานั่งดื่มกาแฟด้วยกันวันนี้ ว้าว สไตล์การแต่งตัวเธอน่ารักจริง นั่นน่ะสิ ไปซื้อเสื้อผ้าที่ไหนล่ะอ๋อ ฉันสั่งตัดที่ลาลิลูนนะ ฉันไปก่อนนะ bye เฮลิคอปเตอร์ขึ้นบินได้เลยจ้ะ
Oh my god!
ว้าว เรเชล เฮลิคอปเตอร์มาส่งเลยเหรอ ใช่แล้ว ฉันไม่อยากจะนอนพักซะหน่อย ฮะ อะไรกันเนี่ย ไม่โจนาธาน
ครับคุณหนู โอ้ตายแล้วมันขาดขนาดนี้เลยเหรอครับถ้าอย่างนั้นก็ต้องซ่อมแล้วล่ะ
หวัดดีเลยเลยลูเอาหวัดดีจ้า ถ้าอย่างงั้นไปที่เวิร์กช็อปกันนายพร้อมหรือยัง เอ๊ะ กลัวมาก มา รับแบบก่อน แล้วก็ตัดเลย ทีนี้ก็เย็บ เอาล่ะใส่กางเกง อืมเอ๋อได้เสื้อมาแล้ว แล้วก็แปะผ้า กางเกงก็เป็นรู หนุ่มคนนี้มีฐานะยากจน คุณแม่และคุณลูกออกมาเดินป่า ดูสิจ้าลูกรัก ว้าว ที่เนี่ยมีกระท่อมกลางป่าด้วยแฮะ อะไรอยู่ข้างในฮะแม่ อ๋อ แปลกจัง โอ้ มันหรูหรากว่าที่คิดอะแม่ฮะแม่ อะไรล่ะ ว้าว สวยจังเลย ดูสิฮะ มีหนังสือ ตู้ก็มีฮะ ว้าว เตียงก็มีฮะ ดูสิจ้ากีตาร์ละแม่จะเล่นหนูเต้นไปนะ สนุกจังเลย ผมน่าอยากจะอยู่ที่นี่มากๆเลยล่ะ เออแล้วก็เกย ได้ผ้ามาแล้ว ว้าว นุ่มจุง ทีนี้ก็ติดตกแต่ง จากนั้นก็วางไว้เป็นโซฟา แล้วก็ทำส่วนโค้งตรงนี้ ใส่ขอบ ตกแต่งให้สวยงาม ระบายสีเลย ว้าวเงินเยอะจัง โอ้โหเป็นเตียงด้วยโซฟาด้วยนะ ว้าวที่เนี่ยดูไฮโซมากๆเลย
ใช่แล้วล่ะค่ะของทุกอย่างเนี่ยคุณภาพดีสำหรับคนมีเงิน
Hello.
ว้าวสวยจังอะ เออไม่
Uh.
แล้วอันนี้ล่ะคะ
Okay.
อันนี้ดีไหม
ไม่ฉันไม่ชอบสีนี้เลย
Ew.
ถ้าอย่างนั้นต้องตัวนี้เลยค่ะคุณหนูตรงดาวเนี่ยมันทำมาจากทองแท้
อ๋อสวยจังถ้าอย่างนั้นขอซื้อเลยแล้วกันนะนี่คนรับใช้จ่ายเงินสิ ฮะได้กล่องมาแล้ว ตัดเลย ทีนี้ก็แบ่งครึ่งหนึ่ง แล้วก็วาดรูปบนกระดาษ ตัดออกมาให้เป็นชิ้นๆได้แล้ว มาปั้นดินเบากัน ติดไว้ตรงนี้ แล้วก็ใส่กระดุม อืมติดตรงนี้ด้วยนะ แล้วก็ใส่เทป ติดหน้าจอ อ่าได้แล้ว จากนั้นก็ใส่เจ้านี้ ได้เวลาไปคิดเงินแล้วล่ะ
เออ จ่ายเงินสดเลยครับ
ไหนขอดูหน่อยสินี่ค่ะ
Oh my.
ว้าวขอบคุณมากเลยนะคะคุณหนู
นี่จ้าเยอะแยะเลย
อ๋อให้เงินเยอะจังเลย
ถ้าอย่างนั้นจ่ายด้วยบัตรเครดิตก็แล้วกันนะ เอากระดาษโฟมมาเลย ทีนี้ก็ตัด แล้วก็เจาะรู อืมใส่อันนี้แล้วกัน ตัดตรงนี้ ระบายสี ฮะได้ยินเสียงหรือเปล่า
เออทำอะไรดีฮะ อ๋อสเก็ตบอร์ดเจ๋งไปเลยนะเนี่ย
ว้าว
ว้าวเทมเบอรีนเหรอ
Oh.
ลูกรักเจออะไรอ่ะแม่ฮะแม่ต้องไม่เชื่อแน่ว่าเราเจอเครื่องดนตรีย้อนเลยถ้าอย่างนั้นไปแสดงคอนเสิร์ตกันนะ
Okay.
แล้วทั้งสองก็มาเล่นดนตรีด้วยกัน
ไม่มีใครให้ตังค์เราเลย
อ้าวคนรวยนี่ขนาดนอนเดินในเมืองเลยเหรอเสียงอะไรอ่ะฮะเพราะจังนี่เอาเงินให้เขาสิ
เออเอาไปเลย
ว้าวเจ๋งไปเลยนะเนี่ย แรคคูนมาแล้ว เราจะตัดเลยเนาะ ทีนี้ก็ระบายสี ใส่มอส
ที่บ้านเนี้ยมีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลย เออใช่อันนี้ อ๋อ แล้วก็อันนี้ด้วย เอ๊ะแล้วแม่ฮะลองใช้นี่ดู <laughs> ได้แล้วแหละทีนี้ก็สระผมกันนะจ๊ะลูกรักเดี๋ยวแม่ช่วยเองจ้ะ เป็นไงอ่ะ
พลาสติกพลาสติก เราจะระบายสีอะคริลิก อ่าใส่นี่แล้วกัน แล้วก็ใส่ที่จับ ทำให้เป็นสนิม ว้าวดูดีนะ
แม่ฮะผมหิวจังเลย อ่าเดี๋ยวแม่จะทำข้าวต้มให้เองนะได้เลยครับเดี๋ยวผมไปตักน้ำแม่ช่วยหน่อยสิฮะ ขอบคุณครับ เอาแล้วได้แล้ว หนักหรือเปล่าลูก ไม่เลยฮะ ได้แล้วแหละครับแม่ อ๋อเก่งมากเลยลูกรักถ้าอย่างนั้นมาตั้งไฟกันโอเคฮะนี่ไงต้มน้ำ อืมหอมจังเลย อร่อยมากเลยครับแม่
นำไม้มาเลย ทีนี้ก็ระบายสี จากนั้นก็ต่อเข้าด้วยกัน ตัดส่วนต่างๆออกมา ใช่แล้ว ทาสี ประกอบ ใส่หมอนี่มันนุ่มหน่อยนะว้าวดูไฮโซมากๆเลย หวัดดีจ้าทุกคน
Hello.
เออฉันขอนั่งตรงนี้นะ
โอเคเราจะมีสอบแล้วแหละนะ
เออไม่ละค่ะไม่หนูน่ะใช้แต่เงินเท่านั้นนะคะ
อ๋อได้แล้วครับคุณหนู
หอนี่เธอจะรวยอะไรขนาดนั้น
เราจะเอาถังขยะมาเลย ว้าวของเยอะจัง อืมเอาไม้มาด้วยนะ ทีนี้ก็ต่อกัน แล้วก็ตัดกระดาษ ได้ที่นั่งแล้ว พนักพิงก็มาจากนั้นก็ระบายสีหน่อย เจ้านี่ถึงจะเก่าแต่มันก็ยังใช้งานได้
เอาละทุกคนตั้งใจฟังครูหน่อยนะเราเนี่ยมีนักเรียนใหม่เข้ามาจ้ะ
เออหวัดดี
ฉันชื่อโทมัสดีจ้ะเชิญนั่ง
มานั่งนี่สิ ฮะน่ารักจังเลย
หวัดดีฮะ
เออโอ้ย
เฮ้ยเป็นไรมั้
ฉันโอเค
อันนี้ฉันซ่อมให้แล้วนะ
อันนี้จ้า
เรากำลังจะสอบกันแหละ
ฮะ
อือหื
ว้าวเธอฉลาดมากเลย เสร็จแล้วเหรอ
Oh.
นี่วันหลังมาช่วยฉันติวด้วยนะได้เลย ตุ๊กตาตัวนี้ดูน่าเบื่อ งั้นก็ลบหน้าของเธอหน่อย แต่งหน้าให้เขาเป็นผู้ชาย ทรงผมเนี่ยดูเหมือนสิงโตเลย ตัดซะหน่อย แล้วก็ทำกางเกงจากผ้าแบบนี้จากนั้นก็เย็บโอ้โหเย็บได้กากมากเลยนะเนี่ย แล้วเสื้อของเขาก็ดูเก่าซอมซ่อ อย่าลืมใส่หินสวยๆไว้ในกระเป๋าด้วยนะ แล้วรองเท้าเนี่ยก็เก่าสุดยอดไปเลย แต่ว่าเขาเนี่ยไม่สนอะไรหรอกเพราะว่าเขาเนี่ย happy ทั้งๆที่มีแค่ปากกาแล้วก็สมุด ในวันหนึ่งวิลเลียมแล้วก็แม่ของเขาเดินอยู่ในป่าแต่แล้วพวกเขาทั้งสองคนก็เจอเข้ากับอะไรบางอย่างนี่มันดีจังเลย
Wow.
เข้าไปดูกันดีกว่านะลูกนะ อ๋อได้ฮะแม่ แม่ครับเดี๋ยวกลับมานะ ว้าวสวยจังเลย แม่ครับเข้ามาเลย
Hey!
ดูสิมีที่นอนด้วยนะ เออแล้วก็มีกีตาร์ตอนสมัยเรียนแม่เล่นกีตาร์เก่งมากเลยนะ ฮ่าดูสิแม่จำได้นะ อ๋อมานั่งพักดีกว่า
Mm-hmm.
งั้นผมขอเขียนไดอารี่ก่อนนะ แล้ววัยรุ่นคนนี้ก็ต่างกันสุดขั้วเลย ขอแนะนำมิรันดา กรีดตาให้สวยเลยแล้วก็วาดรูปคิ้ว โอ้โหทรงผมของเธอนี่เหมือนทองเลยชุดที่ทำมาจากทองแบบนี้เห็นมาแต่ไกลเลย แล้วก็ติดผ้าตาข่าย <laughs> มีแต่ทองเต็มไปหมดเลยแล้วก็ยังมีมงกุฎสีทองด้วยนะดูก็รู้ว่าเธอน่ะเป็นเจ้าหญิงตัวจริง มิแรนดาอาศัยอยู่ในพระราชวังหรูหรา เอออรุณสวัสดิ์รับประทานอาหารเช้าได้หรือยัง เปลี่ยนเสื้อดีกว่า อ๋อชุดนี้สวยจังเลยนี่มันคอลเลกชันใหม่ล่าสุดนี่นาฉันน่าชอบดีไซเนอร์ชาวอิตาเลียนจริงๆเลย
Mm-hmm.
จะต้องใส่มงกุฎซะหน่อย แล้วก็ใส่กำไลทองซะหน่อยนะใช่แบบนี้สิดูรวยสุดๆลูกจ้าจำได้ไหมว่าเราเน่ะวางแผนช้อปปิ้ง วี ไอ พี กันนะจ๊ะคนขับรถน่ะรอเราอยู่นะเออมาแล้วค่ะมาแล้ว
Hmm.
คุณแม่ผู้ยากจนมาค้นของที่กองขยะอืมน่าจะเจออะไรที่มีประโยชน์นะ
Mm-hmm.
ตัดออกครึ่งหนึ่ง แล้วก็ติดจุกข้างบนด้วยฝาขวดนี้มันเก่ามากเลยแล้วก็มีรูด้วยนะ สิ้นสุด diy เนี่ยแขวนอยู่บนต้นไม้ คุณแม่ของเรากำลังมองหาของบางอย่าง งั้นมันลองเปลี่ยนให้มันเป็นอย่างอื่นดีกว่า
Uh-huh.
แม่ครับบ้านเราเนี่ยไม่มีน้ำจะอาบแล้วนะเออใช่งั้นแม่ก็ได้ไอเดียแล้วล่ะเอาติดไว้แบบนี้ก็น่าจะได้แล้วนะ เวลจ้ามานี่เลยล้างมือดูสิลูก
Mm-hmm.
เอาล่ะสระผมด้วยนะ ทีนี้ลูกตัวก็ไม่เหม็นแล้วนะจ๊ะ ตัดสไตโรโฟมออกมาแบบนี้เป็นสี่ส่วน แล้วก็ติดแบงค์ลาลาดอลลาร์เข้าไปเลย โซฟาเนี่ยสำหรับเศรษฐี แล้วมันก็โรยไปด้วยเงินแล้วก็เครื่องประดับ เอ่อถ้าจะรวยขนาดนี้ไปช่วยคนอื่นดีกว่ามั้ง อยากจะแต่งบ้านอีกจังเลยค่ะแม่อยากจะทำให้บ้านมันดูสวยขึ้นอ่ะ งั้นโทรหาดีไซเนอร์ดีกว่าเอออยากจะได้โซฟาใหม่ และแล้วคุณพ่อบ้านก็เอาโซฟาใหม่มาให้ดู เออไม่แบบนี้ไม่ใช่เลยคือฉันอยากจะได้โซฟาที่มันรวยรวยรวยน่ะนะ
เออเจ๊เรื่องมากจริงๆเลยอะ
Hmm.
โอ้รู้แล้ว
Uh-huh.
โอ้โหเงินจริงๆเลยนะเนี่ย ใช่แบบนี้แหละ
Wow.
เจ๋งเลยค่ะแม่แบบนี้ก็นั่งแล้วก็ถ่ายภาพได้เลยนะ <laughs> เราจะต้องใช้ฝาลิปสติกแต่ที่ล็อกของเข็มหมุดแบบนี้มันจะกลายเป็นที่จับ ถังเนี่ยทำมาจากเหล็กแต่ว่ามันโดนสนิมกินซะแล้วสิ แล้วก็ใส่ที่จับ ใช้ไม้เพื่อพยุงทั้งสองถังขึ้นมา โอ้ยหิวข้าวจังเลยอยากจะกินของที่ทำมาจากข้าวโพดหน่อยมะ
Hmm.
อ๋อเจ๋งเลยฮะแม่
แต่ว่าเราน่ะจะต้องใช้ฟืนนะ
เดี๋ยวไปหามาให้ครับ เอาละแบบนี้น่าจะได้นะ
ไฟมันแรงนะถอยหลังไปก่อน
แม่ครับเอามาแล้ว
<laughs>
แต่ว่าเราไม่มีน้ำอ่ะ
Hmm.
ดีนะที่มีบึงข้างๆเนี้ยแม่ผมขอเล่นก้อนหินกับน้ำหน่อยนะ
ได้จ้ะเดี๋ยวแม่จะตักน้ำเอง
ให้ผมช่วยไหมแม่
เออลูกนี่น่ารักจริงๆเลย คุณแม่ต้มน้ำ แล้วก็ใส่โอ๊ตมีลแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย
อืมหอมจังเลยฮะ
Wow.
กินให้อร่อยนะจ๊ะลูกรัก
สเปรย์สีโต๊ะให้เป็นสีขาวจั๊วะ ติดตกแต่งซะหน่อย โอ้โห ผ้าปูโต๊ะนี่สวยจังแบบนี้คงสวยมาก แล้วก็ทากาวให้มันติดอยู่กับโต๊ะแล้วก็ตกแต่งซะหน่อยใส่สีทอง คุณแม่และคุณลูกเนี่ยนั่งไม่ติดเก้าอี้เลย คุณพ่อบ้านอยู่ไหนฮัลโหล
ครับมีอะไรครับเจ๊
Hmm.
อาหารไง
Mm-hmm.
โอ้โอ้เลื่อนไปเลยครับเดี๋ยวมา
Uh-huh.
คุณพ่อบ้านเอาของกินมาเพียบเลย
เออของถูกพวกนี้อะไรกันล่ะเนี่ย
ฉันไม่อยากกินแล้ว
อ๋ออ๋องั้นงั้นเดี๋ยวผมมา อยากจะกินฟาสต์ฟู้ดไหมครับ
Mm.
เออใช่แบบนี้แหละ ตัดแผ่นโฟมออกมาให้เป็นสายแบบนี้แล้วก็เจาะรู ใส่หมุดใส่ซีเควนซ์แล้วก็ตัดเข็มออก อ้าวเจ๋งนะเนี่ย เจ้าแทมโบลีนเนี่ยดูเจ๋งไปเลย <laughs> อยากจะเต้นแล้วสิ วิลเลียมน่ะวันนี้เขามาสำรวจในบ้าน โอ้นาฬิกาเจ๋งอะ แล้วในตู้นี้มีอะไรอะ ว้าวสเก็ตบอร์ด <laughs> แบบเนี้ยฝึกได้แน่นอนเลย แล้วเขาก็เจอแทมโบลีนในกล่อง ว้าวเสียงเพราะจังเลยฮะ เออลูกเนี่ยได้เชื้อนักดนตรีมาจากแม่นะเนี่ย งั้นมาเล่นด้วยกันนะจ๊ะ ทั้งครอบครัวออกไปเปิดคอนเสิร์ตในเมืองเอาละวางหมวกแบบนี้เล่นดนตรีได้ครับ ทั้งสองคนเล่นได้ดีจังเสียงดนตรีของวิลเลียมเนี่ยเจ๋งไปเลยนะแล้วกีตาร์ของคุณแม่ก็ทำให้ท่วงทำนองสนุกขึ้นและทุกคนที่ได้ยินเสียงก็ต่างชื่นชม ทุกคนเนี่ยชอบเสียงเพลงของพวกเขามากก็เลยให้เงินไปตอบแทน และแล้วก็มี businessman ผ่านมา เขาน่ะชื่นชอบ street musician มากเลย
โอ้คนมีพรสวรรค์แบบนี้ฉัน support จริงๆเลยนะเนี่ย
อ๋อขอบคุณนะคะ คุณแม่คะคุณแม่ทุกคนเนี่ยมีสัตว์เลี้ยงกันหมดแล้ว
อยากจะได้สัตว์เลี้ยงแบบไหนจ้ะลูกรัก
เออหนูรู้แล้วอยากจะได้ยูนิคอร์น
เอ่มลูกดูละครมากไปนะ
อะไรอ่ะก็หนูอยากได้ยูนิคอร์นอยากได้ตอนนี้ด้วยอ่ะ
เออลูกฉันเพ้อฝันไปไกลแล้วทำไงดีล่ะเนี่ย แบบนี้ไหมจ๊ะ
เออคุณแม่นี่มันไฮยีน่ากับเขาพลาสติกนี่นา เฮ้ยกลัว
เออม้าสีทองไหม
แล้วเขามันล่ะคะยูนิคอร์นอะไรไม่มีเขาวิเศษ
อ๋อใช่เลยยูนิคอร์นตัวนี้มันเอาให้ญาติมันไปนะจ๊ะและตอนนี้เขาก็กลับมาแล้ว
ว้าวนี่คือยูนิคอร์นของจริงใช่เลย ทำไม้ให้เป็นโต๊ะพร้อมเก้าอี้ ติดที่นั่ง พนักพิงแล้วก็โต๊ะ ทาสีให้เป็นไม้ เก้าอี้พร้อมโต๊ะเนี่ยมันทั้งเก่าแล้วก็ผุพัง ในที่สุดวิลเลียมก็ได้เข้าโรงเรียนสักที
Hi.
เก้าอี้เก่าแบบนี้ระวังหน่อยนะเพราะว่ามันเอ่อพังไปแล้วนะสิ <laughs> จนจังเลย ติดให้แบบนี้น่าจะได้นะดูสิ อันนี้แบบนี้ก็ได้แล้วล่ะ
ขอบใจนะนายนี่เก่งจังเลยนะเนิร์ด
ตัดโต๊ะแสนนุ่มมาจากกระดาษแข็ง แล้วก็ต่อไม้ให้เป็นแบบเดิม ใส่เก้าอี้ลงไป ทาให้เป็นสีทองผ้าสีทองกับนุ่นแสนนุ่มแบบนี้ดีจังเลยผลลัพธ์ก็จะได้เก้าอี้สุดไฮโซไงล่ะ หวังว่ามิลันดาจะตั้งใจเรียนนะ
ครูใหญ่นะมารอนักเรียนด้วยตัวเธอเองเลยนะ อืมนี่แม่หนูทำอะไรกับหน้าตาเธอนะ อ๋อเมลันดาเมรันดามาแล้วเลยจ้ะไปเรียนได้แล้วจ้ะ งั้นมาเรียนกันเลยนะคะตอนปิดเทอมที่ผ่านมานักเรียนไปเที่ยวไหนกันบ้าง
เออหนูไปแบกปูที่ชลบุรีค่ะ
อ๋อผมเอออาศัยอยู่ในป่าแล้วก็เจอกับกระท่อมเก่าครับ เออเลยจ้ะเมลันดาเป็นไงจ๊ะ
ไม่อยากจะเล่าเลยอะไปพักผ่อนที่บาหลีมาไปทัวร์ที่ยุโรปจนทั่วเลยแล้วก็ขึ้นไปบนภูเขาแอลป์สแล้วก็อยู่ที่ดิสนีย์แลนด์
อ๋อไปเที่ยวเยอะจังเลยนะจ๊ะ
นักเรียนทุกคนน่ะมีความสุขกับหน้าร้อนที่ผ่านมา และนี่คือเชลซี เธอไม่ค่อยมีเงินสักเท่าไหร่ แล้วผมของเธอก็ไม่ได้สระนานแล้ว และนี่ก็คือเสื้อเก่าๆของเธอ แล้วเธอก็มีกระโปรงขาดขาด ทำโบเล็กๆจากเศษผ้า เธอจะใส่รองเท้าไม้ แล้วเธอก็มีถุงขยะ เชลซีไม่เคยได้ใส่เสื้อผ้าดีๆสักที เชลซีออกมาเดินเล่นแล้วก็พบกับนักดนตรีข้างถนน แล้วเธอก็เห็นขนมสายไหม ฮ่าอยากจะลองชิมบ้างจัง เธออยากจะลองชิมเหรออันนี้เอาของฉันไปก็ได้นะ เชลซีเดินกลับบ้านไป เวลาออกมาข้างนอกรู้สึกสนุกทุกทีเลยอืมอร่อยจังแต่ว่าฉันอิ่มแล้วเอ๊จะทำอะไรดีนะอ๋อรู้แล้ว งั้นก็เปลี่ยนขนมสายไหมเป็น teddy bear <laughs> เป็นของเล่นที่ดีจังเลย ไงก็ดีเปลี่ยนเสื้อผ้าได้แล้ว วันนี้เธอจะได้ใส่ผมสีชมพู เธอน่ะมีกระโปรงสวยๆแล้วก็ลอลี่ใบทองข้างบนประดับด้วยเข็มขัด และแจ็คเก็ตที่เต็มไปด้วยซีเควนส์สวยจัง แล้วรองเท้าก็จะประดับไปด้วยทองแล้วก็ถุงน่องสีทอง โกดี้นะสามารถซื้อได้ทุกอย่างและทุกอย่างจริงๆนะเจ้าหญิงน้อยองค์เนี้ยอาศัยอยู่ในปราสาทกับคุณพ่อเขาเนี่ยหาทุกอย่างมาให้เธอของขวัญใช่แน่นอนอยู่แล้ว คุณพ่อน่ะทำงานหนักเขาก็เลยมีเงินซื้อของพวกเนี้ย เฮ้ยเบื่อจัง ไปขี่โพนี่เล่นดีกว่า เอ้ยเบื่ออะไรอยู่ในเนี้ย อ๋อมงกุฎเนี้ยสำหรับเจ้าหญิงตัวจริงอ่ะงั้นใส่เล่นดีกว่า <laughs> สวยมะ เออใช่เลย ฉันนี่โชคดีจัง พ่อคะมาเล่นด้วยกันนะพ่อ
มานี่ลูกมามาพ่อมีเซอร์ไพรส์ให้นะ
ว้าวพ่อคะถูกใจหนูจังอะ และนี่ก็คือ Pop It ทองของจริงทุกคนจะต้องอิจฉาตาร้อนตอนนี้เธอก็เล่น Pop It ในระหว่างที่พ่อกำลังทำงานอยู่ วัดแล้วก็ตัดกระดาษออก ทำให้เป็นกล่อง เจ้ากล่องเล็กๆพวกนี้จะกลายเป็นปราสาท มันมีหลังคา บันได ปล่องควันแล้วก็หน้าต่าง เจ้าปราสาทหลังเล็กเนี่ยถึงแม้จะไม่หรูหราแต่เชลซีจะต้องชอบแน่เลย เชลซีขนลังกระดาษกลับบ้าน ถึงฉันจะไม่มีเงินซื้อแต่ก็สร้างเองได้นะว้าวฉันจะเริ่มทำวันนี้แหละ สร้างบ้านเนี่ยเหนื่อยจัง แต่ว่าฉันทำได้อยู่แล้ว ทีนี้บ้านของฉันก็เสร็จแล้ว เอาล่ะมาเล่นกันเลยดูสินี่บ้านหลังใหม่ของเธอมาจัดงานปาร์ตี้ขึ้นบ้านใหม่กันไหมอ่ะค่อยๆลงบันไดนะฮึบฮึบ บ้านหลังเล็กๆเนี่ยเหมาะกับตุ๊กตาตัวนี้เลย เป่าให้กระดาษแห้งเลย จากนั้นก็มารองหน้าแล้วก็ตัด โกดี้ไปเจอกองเงินตามถังขยะในบ้าน แล้วก็ตกแต่งด้วยเงิน แล้วข้างๆก็ประดับไปด้วยทองแน่นอนอยู่แล้วจะต้องใส่แพ็กเกจที่ดูหรูหราโกดี้ช่วงนี้กินแต่ junk food เต็มไปหมดเลยอะเออเออมีพิซซ่าอยู่บนหน้าเดี๋ยวก็ อะไรติดหน้าฉันอะ
เออคุณหนูคะไม่ทราบว่าเป็นอะไรคะอ๋อคุณโกดี้
อย่ามองหน้าฉันนะ
ไงลูกหน้าเป็นอะไรเย้ย เร็วเข้าเราจะต้องใช้ วี ไอ พี Mask แบบนี้สิวหายแน่นอน
และด้วยความสามารถของคุณมาส เย้สิวก็หายไปเลย
นึกว่าจะหน้าเป็นสิวซะแล้วสิ
เราจะปริ้นรูปปราสาทของซินเดอเรลล่าออกมา แล้วเราก็จะตัดส่วนบนออกมา จากนั้นก็ทำให้มันเหมือนสามมิติ แล้วก็ติดไว้บนแผ่นสไตโลโฟม คุณพ่อน่ะรักโกดี้มากจนเขาน่ะหาของขวัญสุดยอดมาเซอร์ไพรส์เธอการที่เดินทางไปดิสนีย์แลนด์น่ะมันเหนื่อยนะ
ลูกรักมาแล้วนะขอมือหน่อยเดี๋ยวพ่อพาไป ระวังนะ อ่ะเปิดตาได้ นี่ไง
ว้าวโกดี้เธอได้มินิปราสาทเออไม่จริงนะอันนี้ของหนูเหรอ
ใช่เลยลูกและอันเนี้ยก็สำหรับลูกเลยนะ
Wow.
ไปสิลูกไป
ตอนที่โกดี้ก้าวเข้าไปในปราสาทว้าวเจ้าหญิงเหรอไม่อยากจะเชื่อเลยอ่ะนี่ฉันฝันไปหรือเปล่าราพันเซลแอเรียลนี่หางของจริงนี่นะ แล้วเธอคือจัสมินแล้วก็พรหมวิเศษ งั้นมา live stream กันดีกว่า follower ของฉันจะต้องชอบแน่เลย ไงคะทุกคนตอนนี้อยู่ที่ปราสาทของดิสนีย์ นำริบบิ้นทองมาแล้วก็แปะไว้ที่ริบบิ้นสีขาวแล้วมันก็จะเขียนติดว่าคุณหนูสุดไฮโซ สวยจังเลยนะ มงกุฎและสายสะพายจะไปด้วยกันจ้ะแล้วใครจะเป็นผู้ชนะกันนะ
โมนิก้าที่รักคุณช่วยแปลงโฉมให้ลูกสาวผมสวยได้ไหมครับ
ไม่ทราบว่าคุณหนูอยากจะใส่ชุดอะไรคะ เอ่อไม่รู้สิชุดที่แพงที่สุดไม่มีเหรอขอใส่วิกที่มีเงินหน่อยได้ไหมแล้วก็เสื้อผ้าที่ตกแต่งไปด้วยเพชรอะ
ได้เสมอค่ะอยากจะลองใส่ไหมลูก
อือหือคุณพ่อและโมนิก้าตื่นเต้นใหญ่เลย
โอ้ดีมากผมจ่ายงามๆเลย ไปชนะกันนะลูกนะ
และนี่ก็คืองานประกวดของสาวหน้าตาดีแถมยังมีเงินอีกด้วย
Ladies and gentlemen ยินดีต้อนรับสู่สาวงามผู้ร่ำรวยคนแรกของเราขอปรบมือให้กับน้องร็อกกี้ค่ะ
แหวะใส่มาได้ยังไงอะรองเท้าส้มๆแบบนั้น
ต่อไปค่ะ Golden Boy มาแล้วค่ะ เดี๋ยวสิคะงานนี้สำหรับคนรวยเท่านั้นมีทองไม่พอไปเลยค่ะ
และตอนนี้เจ้าหญิงของเราก็ขึ้นบนเวที โกลดี้เธอนี่ทองสมชื่อจริงๆเลยนะ
และหนูน้อยก็คือผู้ชนะค่ะ <laughs> นี่แหละลูกสาวผมเจ้าหญิงของผมนะครับ
ยินดีด้วยนะคะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะท่านผู้ชม เราจะทำความสะอาด palette อายแชโดว์จากนั้นบิดให้มันเบี้ยวแบบนี้ ทาให้เป็นสีดำและสีทองแดง จากนั้นก็รนไฟที่เทียนอันเล็กๆทำให้มันเล็กลงจุดเทียนเลยห้ามเล่นกับไฟตอนที่คุณพ่อคุณแม่ไม่อยู่นะ กลับมาแล้วค่ะ
หิวหรือเปล่าลูกเดี๋ยวแม่ไปทำอาหารให้ลูกจะได้โตไวๆแล้วก็แข็งแรง
เชลซีอร่อยไหม อร่อยดีแต่ได้เวลาทำการบ้านแล้วล่ะ เออเออไม่ไฟดับได้ไงอะถ้าเกิดยังทำไม่เสร็จพรุ่งนี้โดนครูด่าแน่เลย
ลูกรักเทียนมาแล้วจ้ะ
ทีนี้เธอก็ทำการบ้านต่อได้
อือหือ
เย้เสร็จแล้วค่ะโอเคจัดตารางสอนแล้วก็นอนได้
ใส่ล้อลงไปที่ฐานเลโก้ จากนั้นก็ใส่ไม้คนกาแฟเข้าไป ทาให้เป็นสีขาว ติดเชือกเข้ากับหลอดจะกลายเป็นไม้กวาดไง และทีนี้ก็ใส่ที่วางฟองน้ำ ผ้าไมโครไฟเบอร์จะกักเก็บน้ำได้ดี และนี่ก็จะเป็นเซตในฝันของคุณแม่บ้านเลยทีเดียว เชลซีมาที่ยิม เอ่อ ไม่มีใครเลย มีแต่คนทำความสะอาด เอ่อ เข้าเรียนจบกันแล้วเหรอคะ
ใช่จ้ะเข้าเรียนกันแล้วโอ้ยรกไปหมดเลยที่เนี่ยสกปรกจริงๆเลยนะ
ให้หนูช่วยไหมคะ
โอ้ดีเลยนะ
อือหือ เชลซีทำความสะอาดด้านนี้ แล้วคุณพันโรงก็ทำอีกด้านหนึ่ง เอ๊ะเขาหายไปไหนกันนะ รอนานแล้วเนี่ย อ๋อ มาเล่นรถดีกว่า <laughs> สนุกจังเลย
อ่าขอโทษนะที่รอนานเธอช่วยฉันไว้อะอ่ะไอศกรีมให้เธอนะ
Thank you.
คนเราก็ต้องช่วยกันใช่ไหมคะ?